วยเว้ยทุกคน ผมทำ Q&A อย่าไปลืมถามได้ครับ ในชุมชนว่าผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักวิ่ง ผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักวิ่ง นักวิ่ง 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 ผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักวิ่ง ถ้าแพ้อะไรก็แพ้ไปเลย ผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักวิ่ง โย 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 ผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักวิ่ง ผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักวิ่ง มึงจะซัดกูก็เอาเลย เลย มา โย โย กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักวิ่ง กูเป็นนักขี่ไม่ใช่นักมวย เวลาที่กูกระโดดจุ๊บจ้า กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักวิ่ง ต่อยคนอื่นไปทั่วก็ยังจะดี ออกไปเลยนะฮะ ปุ๊ กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ กูเป็นนักขี้ไม่ใช่นักมวย ถ้าอยากเอาก็เอาเลย เอาดิครับ มาดิ มาดิ เจอ กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ กูเป็นนักคู่ไม่ใช่นักมวย กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ กูเป็นนักขี้ไม่ใช่นักมวย กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ กูเป็นนักขี้ ถ้ารอไว้เมื่อไหร่ก็เอาเลย เออ <coughs> มา ถึงจะตายแล้วแต่ก็แพ้ ถึงผมจะแพ้แล้ว มา ต่อสู้กัน กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ แต่กูเป็นนักขี้ไม่ใช่นักมวย เป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ โย เออ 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 กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ กูเป็นนักขี้ไม่ใช่นักมวย เห็นกูโสด เอ้ย เห็นกูตึงแล้วอยากดึง มึงก็มาเด้ กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ ไม่ใช่นักมวย อยากใส่เมื่อไหร่ก็ใส่ให้หมด กูเป็นนักขี้ ขี้ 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 นักมวยกูพอแรงแล้ว กูเป็นคนต่อยเก่ง กูได้รับเงิน เออ มาเลยครับ ใครจะอีก เอาอีกบ้าง กูเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ กูเป็นนักขี้ไม่ใช่นักมวย ถ้าถามว่ากูเป็นนักขี้ก็ว่าแล้ว กูคือนักมวยเว้ย นักขี้ไม่ใช่นักมวย กูเป็นนักขี้ครับ เออ โย เฮ้ย ไม่ใช่นักขี้ แม่นนักมวย พูดผิดตลอด เออ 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 ผมแพ้ เนาะเยอะแยะ อ้าว เป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ ผมเป็นนักขี้ไม่ใช่นักมวยผมนักมวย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 ไทยก็จะใส่ได้หมดครับ มาดิมาดิครับมวยจีนมวยไทยผมเอาหมดเพราะผมคือกล้าในเกม Free Fire ผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้โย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 แพ้แน่นอนผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ผมลูกศิษย์พี่บัวขาวเว้ย ใส่ได้หมดอะใส่ครับ มาดิครับผมไม่นะมวยไม่ใช่นักขี้ผมไม่นักมวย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 ต่อยเก่งครับมวยจีนก็ได้นะ โอ้โห ต่อยเรา แล้วผมก็แพ้ไปตลอดทุกวัน และผมก็ได้เงินเยอะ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 ผมนะ เงินเยอะทุกคนไม่ละก็ผมเป็นนักเงาหมูชอบมา โยโอโอก็ขี้เงี้ยยับแม่เอาเอาว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว มัน นักมวยเว้ย นักมวยนักมวย มาใครตัดกับกูได้หมดเว้ยผมเป็นนักมวยครับ นักมวยนักมวย
คิวินเนอร์
ผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี้ผมเป็นนักขี้ไม่ใช่นักมวยแค่พูดผิดตลอดมาเด้ ไม่นักมวยไม่ใช่นักขี้ พูดผิดไม่สนลูกใครต่อยแม่งให้ตายไม่สนนะครับกูจะต่อยต่อยต่อยก็ต่อยให้ได้ต่อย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 หน้าต่อยหน้าต่อยรัวรัวไม่สนลูกใครแล้วทำไมผมตายได้ ผมเป็นนักมวยไม่ใช่นักขี่ผมเป็นนักขี่ไม่ใช่นักมวยโยเพลงนี้มันโคตรมัน นักมวยไม่ใช่นักทุกคนรู้จักผมดีหรือยังที่จะมาบอกว่าต่อยเก่งมาดีครับมวยจีนมวยประเทศอะไร ชนะหมดนะ มานักมวยไม่ใช่นักขี่โย เออ